พูดไปใครจะเชื่อในพุทธศาสนามีตำนานแบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยจากโสเภณีกลายเป็นพระอริยะได้มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ต่อไปนี้คือตำนานชีวประวัติของ sex worker หรือโสเภณีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ เพราะการจะได้เธอมาครอบครองในแต่ละค่ำคืนนั้น คนธรรมดาสามัญทั่วไปไม่สามารถทำได้ การร่วมหลับนอนกับเธอนั้นต้องใช้เงินถึงประมาณ3ล้านบาทต่อคืน OH my gosh คุณฟังไม่ผิดในสมัยนั้นเทียบได้ประมาณ 1,000 กหาปณะหรือประมาณ3ล้านบาทไทยในปัจจุบัน ที่จะกล่าวต่อไปนี้คือตำนานของนางสิริมาหญิงงามเมือง หรือโสเภณีผู้ยิ่งใหญ่ที่งดงามและเฉลียวฉลาดที่สุดถึงขั้นบรรลุธรรมได้ เรื่องของเรื่องเอาแบบรวบรัดตัดตอนเลยนะเรื่องเกิดขึ้นที่เมืองไพศาลีของแคว้นวัชชี ถ้าเทียบในเวลาปัจจุบันก็คงที่จะเหมือนบ้านเราพยายามทำบ่อนคาสิโนเพื่อเป็นแหล่งดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลจากเมืองอื่นๆจากคนมีอันจะกินนั่นแหละ ในแคว้นนี้ก็เหมือนกันว่ากันว่าในสมัยนั้นมีการปกครองแบบสาธารณรัฐ ทำให้เกิดการเลือกตำแหน่งในระดับ top หลายอย่างหนึ่งในนั้นคือตำแหน่งหญิงงามเมืองหรือโสเภณีโนหนึ่งคือตัวท็อปที่หนึ่ง การจะได้ตำแหน่งนี้มาไม่ใช่เรื่องง่ายๆใครจะผ่านเข้ารอบนี้ต้องมีคุณสมบัติเพียบพร้อมจริงๆไม่ใช่แค่ความงามไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาที่ดีแต่ต้องเพียบพร้อมด้วยศาสตร์หลายอย่างทั้งเฉลียวฉลาด และหน้าตาต้องมาคู่กันคือพูดง่ายๆต้อง top form ฟังแบบนี้แล้วนึกถึงรายการประกวดนางงามจักรวาลบางทีก็วัดกึ๋นกันที่ตอบคำถามบนเวทีนั่นเอง ว่ากันว่านางผู้นี้มีความรู้ในศาสตร์ถึง64ศาสตร์เรียนรู้ในศิลปะในการร้องรำทำเพลงมีความรู้และเรียนรู้ในศิลปะการแต่งตัวการประพันธ์การเอาใจผู้ชายและเคล็ดลับในเรื่องของการบำเรอกามเป็นต้น นี่มันเกอิชาชัดๆจะเห็นว่าหลายอย่างเป็นศาสตร์และศิลป์ไม่ได้มาด้วยโชคนะจ๊ะ จะเห็นว่าตำแหน่งนี้เป็นเกียรติเป็นศรีให้แก่เมืองอย่างยิ่งเมืองของนางโสเภณีเราเรียกว่า นครโสเภณี ย้ายมาดูที่แคว้นเวสาลีกันบ้าง ในสมัยนั้นนางอัมพาลีถูกแต่งตั้งเป็นนางแห่งละครโสเภณีเธอเป็นบุคคลที่งดงามที่สุดประจำเมืองเวสาลีความงามของนางหาคู่เปรียบได้ยากมากเธอช่ำชองในศิลปะวิทยาการชั้นสูงทั้งร้องเพลงและฟ้อนรำสวยงามเอาใจก็เก่งปรนนิบัติผู้ชายได้ดีเยี่ยม ค่าตัวของนางสูงมาก ชายใดใครอยากมีความสัมพันธ์กับเธอก็ต้องจ่ายค่าตัวให้เธอสูงถึงประมาณ 130,000 บาทต่อคืนโอ้แม่เจ้า นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นโสเภณีระดับพรีเมียมเกรดที่หนึ่งเลยเชียว ฐานลูกค้าก็ย่อมเป็นเหล่ามหาเศรษฐีที่เป็นชายฉกรรจ์หรือมีทั้งกษัตริย์ที่ครอบครองทั้งเมืองใหญ่น้อยถึงจะมีโอกาสได้สัมผัสนางสักคืนหนึ่งคืนเงินที่ต้องเหลือๆจริงๆด้วยเทคนิคการเปิดนครโสเภณีแบบนี้ทำให้เมืองเจริญเติบโตกิจการการค้ารุ่งเรืองอย่างยิ่งเป็นเพราะนางอัมพปาลีเป็นผู้ดึงดูดเม็ดเงินมานั่นเอง กลับมาดูที่เมืองราชคฤห์ที่นี่ก็มีนางโสเภณีนางหนึ่งชื่อว่านางสารวดี เธอคือที่สุดของเมืองนี้เพราะนางถูกฝึกให้อบรมศิลปวิทยาการต่างๆเดิมทีนางเป็นคนสวยอยู่แล้ว พอได้รับการฝึกอบรมก็ยิ่งทั้งเพียบพร้อมทั้งหน้าตาและคุณสมบัติครบถ้วนจริงๆว่ากันว่าใครจะร่วมหลับนอนกับนางก็จะมีค่าตัวสูงยิ่งกว่านางอัมพปาลีอีก2เท่าหรือประมาณ 260,000 บาทต่อคืน เมื่อได้ทรัพย์สินเงินทองจากการค้าประเวณีมากขึ้น นางใช้ชีวิตแบบประมาทปล่อยให้ตัวเองตั้งครรภ์ขึ้นมา แน่นอนว่าการมีครรภ์นั้นย่อมเป็นอุปสรรคต่ออาชีพนางแน่นอน บุตรคนนี้ของเธอเป็นผู้ชายเธอไม่ค่อยปรารถนาเท่าไหร่นักจึงนำบุตรผู้ชายคนนี้ไปทิ้งหาอะไรนักเอาเด็กไปทิ้งเลยราแต่โชคก็เข้าข้างเด็กคนนั้นนะเด็กผู้ชายคนนั้นเมื่อเติบโตขึ้นมากลายเป็นหมอระดับท็อปของเมืองเขาคือหมอชีวกโกมารภัจซึ่งเพื่อให้คลิปไม่ยาวจนเกินไปจะไม่ขอเล่าในคลิปนี้นะ หลังจากได้ลูกชายและนำไปทิ้งแล้วเธอก็กลับมาทำงานตามปกติแต่แล้วเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีกครั้งคราวนี้เธอตั้งท้องเป็นเด็กผู้หญิงเธอตั้งชื่อว่าสิริมา เธอหมายมั่นปั้นมือให้สิริมาเป็นผู้สืบทอดนครโสเพณียืนหนึ่ง ต่อไป พอนางสิริมาเติบใหญ่ขึ้นมาเธอก็ได้อย่างใจของผู้เป็นแม่ 100% นางสิริมานั้นมีความงามล้นเหลือยิ่งกว่าแม่ของตนความงามที่เธอได้จากสวรรค์นั้นว่ากันว่าใครแค่ได้พบเห็นเป็นอันต้องตกอยู่ในภวังค์ เธอช่างงดงามจับใจมาพร้อมกับค่าตัวที่แพงที่สุด ในชมพูทวีปเพราะเธอได้เรียนรู้วิทยาการแห่งนครโสเพณีมาทุกรูปแบบ จากมารดาของเธอตั้งแต่ยังเด็กถือว่าเรียนรู้ผ่าน DNA เลยก็ว่าได้ ในการทำงานในแต่ละค่ำคืนนั้นผู้ชายที่จะได้เธอมาครอบครองร่วมหลับนอนนั้นมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ3ล้านบาทต่อคืนให้ฟังไม่ผิด3ล้านจริงๆถ้าเป็นเงินในตอนนี้ ไม่ต้องตกใจคุณฟังไม่ผิดในสมัยนั้นก็ประมาณ 1,000 กหาปณะแต่ถ้าเทียบค่าเงินปัจจุบันก็ประมาณ3ล้านบาทนับว่าเป็นค่าตัวที่แพงเวอร์วังเรียกราคาได้สูงกว่าแม่ของนางถึง10 เท่า มีครั้งหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางอุตรา ได้ทำการว่าจ้างเธอให้ไปบำเรอสามีของตนเองเป็นเวลา15วัน15คืนเป็นแบบงานเหมาซึ่งงานเหมาครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายสูงถึงประมาณ 15,000 กหาปณะถ้าเทียบค่าเงินปัจจุบันคงประมาณ40ล้านบาทนับเป็นดีลค้าประเวณีที่ใหญ่ที่สุดของอินเดียและของโลกก็ว่าได้ ได้ยินอย่างนี้แล้วอย่าเพิ่งด่านางนะจ๊ะนางอุตรานั้นเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันเธอเป็นคนใจบุญสุนทานและใคร่ในธรรมอย่างยิ่งในทางตรงกันข้ามสามีของเธอนั้นเป็นคนไม่ใส่ใจธรรมะแม้แต่น้อยเลยคือพี่เขาแบบเสือนอนกินกินของเก่าด้วยนะ เขามีชีวิตแบบกินบุญเก่าไปวันๆทำให้คอยฉุดรั้งเธอไม่ให้ใส่บาตรไม่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้เลย ด้วยเหตุนี้เธอได้ยินกิตติศักดิ์ของนางสิริมามานานจึงทำการว่าจ้างครั้งนี้ ดินครั้งนี้ก็สมใจนางยิ่งนัก นางได้ทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมตลอด15 วัน ส่วนสามีของเธอก็เบิกบานกายยิ่งนักคงนึกภาพออกเนาะ นางสิริมาเธอให้บริการอยู่หลายวันทำให้เกิดความยึดติดและหึงหวงอยากเป็นใหญ่ในเรือนแทน นางอุตรา แต่ในทางตรงกันข้ามนางอุตรามองว่าเพราะนางสิริมามาให้บริการแบบนี้ ทำให้เธอมีเวลาปฏิบัติธรรมต้องขอบใจสิริมายิ่งนัก เธอมองบวกจริงๆสาธุ ด้วยความหึงหวงและเดือดดาลของนางสิริมามีอยู่วันหนึ่งเธอตักน้ำร้อนจะมาราดนางอุตรา แต่ในใจของนางอุรานั้นมองโลกในแง่บวกว่าเพราะมีนางสิริมาทำให้เธอมีโอกาสปฏิบัติธรรมด้วยปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ทำให้น้ำร้อนที่สาดลงมาที่ตัวเธอกลายเป็นน้ำเย็น บรรดาคนรับใช้บริวารต่างจับนางสิริมาและรุมทำร้ายอย่างหนักหน่วง นางอุตรารีบเข้าไปขวางเพื่อปกป้องเธอได้แล้ว เธอก็ได้สติกลับมาคืน นางสิริมารู้สึกผิดและเข้าไปกราบเท้านางอุตราและขอโทษด้วยใจนางอุตราผู้เป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันก็ยกโทษให้เธอ วันต่อมาความทราบถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงยกย่องนางอุตราเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศด้านยินดีในฌานเข้าใจว่าตอนที่โดนน้ำร้อนราดฤทธิ์ของการเข้าฌานช่วยเธอไว้ พรพุทธ วันต่อมาความทราบถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงยกย่องนางอุตราเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศด้านยินดีในฌานเข้าใจว่าตอนที่โดนน้ำร้อนราดฤทธิ์ของการเข้าฌานช่วยเธอไว้ พระพุทธองค์ทรงเทศนาแปลเป็นภาษาไทยว่า พึงชนะคนโกรธด้วยความใจเย็น พึงชนะคนร้ายๆด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ขี้เหนียวด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเหลวไหลด้วยการพูดความจริง หลังจากเทศครั้งนี้เสร็จนางสิริมาก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันทันที และแล้วเธอก็เลิกประกอบอาชีพโสเภณีกลับตัวกลับใจมารักษาศีลปฏิบัติธรรม ครั้งต่อมามีภิกษุรูปหนึ่งเดินทางไปรับบิณฑบาตหน้าบ้านของนางสิริมาวันนั้น นางไม่สบายอย่างมาก จนลุกออกจากห้องไม่ไหว โดยที่ไม่มีเครื่องสำอางบนใบหน้าเลยคือหน้าสดนะ พระที่ไปบิณฑบาตวันนั้นได้เห็นเธอครั้งเดียว ก็ตกหลุมรัก และคิดในใจว่าโอโอนี่ขนาดเธอไม่สบายยังงดงามขนาดนี้ถ้าเธอแต่งตัวตามปกติจะสวยงามปานนางฟ้าสักแค่ไหน ความงามของเธอทำให้ภิกษุรูปนั้นเกิดราคะลุ่มหลงเมื่อกลับไปที่วัดแล้วก็ฉันอาหาร ไม่ลงไม่ปฏิบัติกิจของสงฆ์เอาแต่เฝ้าคิดถึงนางอยู่หลายวัน ไม่เป็นอันกินอันนอนหนักอยู่นะ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็เสียชีวิตจากอาการป่วยอย่างหนัก เมื่อพระพุทธองค์ทราบเรื่องทรงตรัสว่าให้เก็บศพของนางไว้อย่างดี จนเวลาผ่านไปถึงวันที่ 4 ศพของนางก็เริ่มส่งกลิ่นคละคลุ้งมีน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามทวารต่างๆ ผิวหนังปริแตกผุพองสภาพคือ เละ เจ้าเมืองประกาศให้ชาวเมืองทุกคนมาประชุมที่หน้าศพของเธอ พระภิกษุหนุ่มผู้ลุ่มหลงไม่รู้ว่านางสิริมาตายแล้ว แต่ก็เดินทางมาด้วย พร้อมกับหมู่สงฆ์รูปอื่นๆ พระพุทธเจ้าให้พระราชาประกาศขายศพนางสิริมาราคาค่าตัว1วันคือ 1,900 ปรากฏว่าไม่มีใครซื้อ ราคาลดลงมาจาก 1,000 บาทเหลือ 500 เหลือ 250 เหลือ 200 เหลือ 50 จนเหลือ 1 ก็ยังไม่มีใครเอา จึงประกาศให้ฟรีก็ไม่มีใครเอา พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงเทศนาสั่งสอนในอุบายนี้ว่ามาดูเถิดศพของนางสิริมานี้เป็นผู้หญิงที่งามที่สุด ในเมืองนี้เดิมทีใครจะชมเชยนางต้องจ่ายถึง 1,000 กว่าคณะแต่พอนางตายไปไม่กี่วันความงามของนางสิ้นและเสื่อมลงไม่เหลือเขาเดิมขนาดยกให้เปล่าๆก็ไม่มีใครเอา ทันทีที่เทศนาจบลงภิกษุผู้ลุ่มหลงก็ได้บรรลุเป็นโสดาบัน ส่วนนางสิริมาก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามา และนางได้กลับมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่หน้าศพของตนเอง และนางได้บรรลุเพิ่มขึ้นอีก2ขั้น จนถึงระดับอนาคามี เมื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วจะเห็นได้ว่าคนเรานั้น เมื่อทำไปผิดแค่ไหนก็มีโอกาสในการปรับตัวและไม่สายเกินไปยกตัวอย่างเช่นนางสิริมา อีกครั้งอำนาจของกิเลสความลุ่มหลงของภิกษุที่พ่ายแพ้ต่อกิเลสแม้อยู่ในเพศสมณคนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆ ต้องพึงระวังเรื่องนี้ให้ดีอย่าให้กิเลสมามีอำนาจเหนือจิตใจเรา ศพของนางสิริมาจากสตรีผู้เลอโฉมจนกระทั่งตาย และเน่าเปื่อยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าร่างกายเป็นของไม่จีรัง ยั่งยืนไม่เที่ยงแท้สุดท้ายต้องสลายคืนธรรมชาติในที่สุด เรามีความเสื่อมไปของร่างกายเป็นธรรมดา มนุษย์ในปัจจุบันพยายามฝืนธรรมชาติด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติแล้วว่าร่างกายนี้ไม่คงทนถาวรสุดท้ายก็กลับไปคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม ทำให้เราต้องมาพิจารณาว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ขอขอบคุณ เพจรักสยามหนังสือเก่ารับซื้อขายหนังสือเก่าหนังสือสะสมหนังสือโบราณ และรายการพอดแคสต์อยู่ทุกช่อง Miss Universe เว็บไซต์อนาคามี และเว็บไซต์ 84000.org